ตามเลยไหม
เป็นไง
เดี๋ยว เดี๋ยวพอดึงมันจะรูดครับไหมนะ
เดี๋ยว นี่พอดีติดคอเลย ติดข้าเลยติดนี่
โอเคโอเคพอได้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 
นี่นี่เนื้อตรงนี้นี่มีดิ
เดี๋ยวไปลูกมันฝ่ายอยู่
ตรงนี้มันไม่ติดเนื้ออ้วน
เดี๋ยวไป ต่อไปก่อน
โอเคลูกโอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้นี่ลุกนั่นเลยว่ะ
จับ
เอา อันนี้ข้าวถุยเลยใช่ไหม
นี่คนเลือดเลยลูก
ลอง
เราเอา
เยอะ
อันนั้นระวัง
อ๋อเดี๋ยวให้เด็ก
นี่ก็ได้เลย
เยอะ
ให้มันทับไปที่ด้านหนอกได้ไหม
เยอะขาเดียวก่อน ลองเยอะ
ลองข้าเลยไหมลอง
ลองเยอะขาเดียวก่อนดิ
ให้มันด้านหนอกไปด้านโน้นไว้นั้นถ้าลงนี่มันจะรูดปั๊บ
ไอ้ว่างข้าเลยพอแล้วครั้งนึง
งั้นอ่ะ
อะไรไฟข้าหน่อยนะเอาไฟนี่ได้ไหม ไฟนี่ว่าง
ฉีก
เดี๋ยว
ช่องขาข้างอันเนี้ย
ข้านี่
เอาข้างเดียวก่อน อย่า
ได้ไหม
ถ้าแบบนี้เนื้อมันอยู่นี่
ได้ไหม
เดี๋ยวดึง เดี๋ยวยกหัวนี้อิบก้อนได้เพราะว่าเตาเหนือ
โอเค
ไม่รู้เขามาติดอะไรลากกันละ
นะ
ไม่ลูกเราหม้อจะกลับไปนะ
โอเค
หม้อยังมีงานด้วยนี่
ไม่บัน
โอเค
ต้องรอไปบันนี่ตะหลับ
เฮ้ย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 หาง
อะไรอะ
เออ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ไอ้วิ่งไม่วิ่ง สำเร็จนักหน้า
ระวังท้องด้วยถ้าไม่ท้องนี่แป๊บเดียว
หนักลูกในท้องไป
ไม่รู้อะ
กินวิ่งกันแล้ว
ท้องกลางเลย
โอ้เนื้อถั่วมัด
โอเค
มา เดี๋ยวพี่ดึงนะ
เดี๋ยว
นี่ โลน หลังมาขึ้นมาข้างบนลง
ที่หมดแล้ว
หมดแรงก็ไม่ใช่หมดแรง
ไหน ไม่ต้องการให้ข้างหลังสูงกว่า
โอเค
ไม่เป็นไรครับให้ข้างหลังมันสูงกว่าข้างหน้าไว้เพราะว่า ขาหลังมันไม่มีแรง
ขาหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยตัวด้วยก็ได้ ช่วยนี้ด้วย
โอเคโอเค
เอา
ตั้ง ช่วย ตั้งเลยดีป่ะ ช่วยแชร์เบ้ยไม่ช่วยแชร์เบ้ยดิไอ้เบ้ยเว้ยแล้วเลย ช่วยแบบช่วยเบ้ย
ไป เอาไป เดี๋ยวก่อนพอ เดี๋ยวเข้าไปเลย เอาร่องมาแขวน เอาร่องมาแขวนเอาร่องมาแขวน เดี๋ยวเข้าไปลึกเลยให้สุดเลย เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
แข่งกันแข่งกัน แข่งกัน
พอแล้วพอแล้วไปแล้ว มาเนี่ย นี่ ทุ่งเลยงั้นทุ่งเลยไหนวะ ไม้มาให้ใช้ได้
โอเค โอเคขอบคุณมาก
แต่ยังใช้ได้ไม่เต็มสูบ
แต่ต้องให้มีแรงลูกมีแรงมีแรงเดี๋ยวจะได้
ใช้ได้ไม่เต็มสูบได้แล้ว
เดี๋ยวให้มีแรงปึ๊บโอเคลูกโอเคใช้ได้ใช้ได้
หลุดต้องทำไหมล่ะ นี่จะทำเดียวได้เนี่ยถ้าเอาได้
ตอนนี้ก็ ลุกได้แต่ก็ขาก็ยังไม่มีแรงนะครับ
เอามาสี่ขวดไปตอนซื้อ
เอาไม้ใส่ตรงนี้จะไม่ได้กว้างมากแบบนี้
สี่คน ห้าคนคนเดินไป
แต่ว่าแกบอกว่านี่มีมันเดืองจดแต่ว่านะ
เอามาที่ขวดไปกับคนเดินขวดงาขวดไปอันนี้ไปนี่ผมนี่มาที่คนไป ไป นับเลยไป
เอามาสิบขวด